ก็ขอเชิญนะครับ ท่านใดจะถวายสังฆทานก็ได้ นะภูมินะทีมงานกำนันประเดิมสักหน่อยไหมครับนะอ้าว ทีมงานปกครองของตำบลนะบางตะเบานะท่านกำนันบอกว่าไปรวมถวายสังฆทานนะ
สวัสดีครับวันนี้ป่าพาพี่นากับน้องเยียมาเที่ยวงานประจำปีวัดกลางบางแก้วบรรยากาศด้านในเป็นไงภาพชมกันเลย
ปัจจัยมาใส่ตู้นะยกปัจจัยขึ้นจบนะยกปัจจัยหันหน้า
นิวอร่อยไหม
นะครับ เดี๋ยววันสุดท้ายเราจะเปิดประมูลกันอนุโมทนาขึ้นอุโบสถเลยจ้ะนะแต่ วันนี้มาตรวจความเรียบร้อยในเรื่อง
ตุ๊กตา
แสงสว่างสีสันขออนุโมทนาด้วยนะก็มาร่วมด้วยช่วยกัน นะเมื่อวานนี้ติดหมดแล้วของถวายพระยนต์ด้วยนะครับ
อ่ะ
โดยที่ไพโรจน์ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงว่ากันไปเราชื่ออะไรนามสกุลอะไร
นัด อร่อยไหมหวานเจี๊ยบเลยเหรอ ไหนดูดิ
หรือว่าท่านจะทำบุญพระประจำวันเกิดท่านเกิดวันอะไร
หน้าตาเป็นไง
นะก็นำปัจจัยหย่อนลงในบาตรนะหยิบได้เลยครับนะไหนก็ได้นะ
นิว น้องนิว อร่อยไหม อร่อยเหรอ
จะส่งพันอาทิตย์ปางถวายเนตรจัดสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2433 ในสมัยที่ สถานอยู่ที่วัดกลางบางแก้วให้สาธุชนได้มากราบสักการะ รำหลวงพ่อโต ยกละครรำขึ้นจบนะยกละครรำขึ้นจบพร้อมปัจจัยละครรำอยู่ด้านนู้นจ้ะ
นัดเอาไหน มีวงล้อด้วยนะดูดิ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำบุญ เอาเงินขึ้นไปข้างบน
ก็ขอเชิญนะครับ ท่านใดจะถวายสังฆทานก็ได้ นะภูมินะทีมงานกำนันประเดิมสักหน่อยไหมครับนะอ้าว ทีมงานปกครองของตำบลนะบางตะเบานะท่านกำนันบอกว่าไปรวมถวายสังฆทานนะ อนุโมทนา นะร่วมบุญร่วมกุศลกัน
บ่าวไว้พากันมา
A tisket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
อนุโมทนาที่ไปตามบุญได้ครับได้เลย มาเลยนะเป็นการศึกษาดูงานได้ แอนเน่นะครับ พวกนะแล้วก็พวกเจดีย์
เขย่าเขย่าเขย่า
ขอบพระคุณนะครับนะพี่สุเวศคนอยู่นะครับ นะไม่มาพูดกันก่อนเลยครับ หันหน้าไปทางอุโบสถก่อนนะหันหน้าเข้าหาอุโบสถยกปัจจัยขึ้นจบนะ บอกกล่าวกันนะท่านใดจะร่วมติดพุ่มพระป่านะพุ่มพระ นะเดี๋ยวขึ้นไปที่อุโบสถก่อนนะครับไปที่อุโบสถก่อนนะคุณครูช่วยแนะนำนิดนึงนะว่าไปที่อุโบสถก่อน นะไปที่อุโบสถก่อนนะอันนี้เป็นจุดที่สองนะก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองนะท่านใดจะร่วมถวายละครรำนะครับนะท่านใดจะร่วมถวายละครรำนะขอเชิญนะครับยกละครรำขึ้นจบนะพร้อมปัจจัยนะปัจจัยกองบุญพระป่าลอยฟ้า
ติดแล้วติดแล้ว หนังจอใหญ่ไหม จอใหญ่มากเลยนะ
อนุโมทนานะท่านทำบุญ999 บาทพระเจ้าสัวสี่เนื้ออาปาก้า
เฮ้ย หนังอะไรอะ หนังฝรั่ง
วัดกลาง นะมาแล้วนะครับ
นี่มาเล่นรถกันมา
ขอขอบพระคุณนะครับมาบูชาธูปเทียนทองนะครับกับกองบุญกองกุศลของทางวัดนะภาพยนตร์ยังไม่ได้ทำการฉายเดี๋ยวละครรำจะมารำถวายหลวงพ่อโตในเวลา
เฮ้ยรถ บังคับ รถบังคับนิวเล่นเปล่า นิวเล่นไหม
20 นาฬิกา นะหรือว่า 2 ทุ่มนะครับอนุโมทนาด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุ
โอ้ย ไปหยิบมาเลย
นะขอบพระคุณครับนะอันนี้ นะร่วมด้วยช่วยกันท่านใดจะติดพุ่มพระป่านะจะเป็นพุ่มโพทองทำบุญให้พ่อโพเงินทำบุญให้แม่นะพ่อแม่ไม่ได้มา เราทำบุญให้ท่านเผื่อท่านนะท่านใดพ่อแม่จากไปแล้วเราทำบุญหลักธรรม
40 บาท
นะให้เราสาธุชนได้ถือปฏิบัติมา
คันละ 20
อนุโมทนากับทุกท่านนะไปที่อุโบสถเลยครับ
โอ้ยขึ้นแล้วนิว นิวกดไปเลย กดไปเลยกดไปเลยเอาชนเลย กดไปดิเออ เออ โอ้ยของน้องมันแรงไง ของน้องเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่
นะท่านใดที่มาร่วมในกองบุญนะพระป่าลอยฟ้า นะมีวัตถุมงคล
นิวกดไปเลยนิว
เป็นพระหลวงพ่อโต ศักดิ์สิทธิ์คู่วัดกลางบางแก้วมอบเป็นของที่ระลึกให้ นะอนุโมทนาครับนะกับ
อะไรกดไปกดไปกดไปนิวกดไป กดไปกดไปกดไป โอ้ติ้งเลยเนาะ ของนิวแรงอะเนี่ย นัดกดไปดิ ถอยตูดขึ้นเลย อ่ะถอยไปถอยไป
กราบนมัสการนะผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เกียรติครับแผงลอตเตอรี่มาแล้ว ผู้ใหญ่เกียรติครับแผงลอตเตอรี่
โอ้ ไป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 นิวไป
ผู้ใหญ่เกียรติว่าจะซื้อลอตเตอรี่
นิวสีเหลืองเหรอ
ยอดพระป่าลอยฟ้า
โคตรเร็วเลย
นะอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนนะครับนะท่านใดจะถวายละครรำ
เอากดไปดินิว
นะถวายหลวงพ่อโตเอาตอนนี้นะท่านใดจะถวายสังฆทานขอเชิญนะครับ
โอ้ไปเลยไปไปไปกดไปดิ นิวกดไปเลย
นิวไม่ไป
<laughs> แบตหมดมั้งเอากดไปนิวเออ โอ้โหโคตรเร็วเลย <laughs> จอดตูดเลยถอยดิถอยถอยกดถอย
ของหนูก็เร็วอ่ะ
ครับขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนนะครับ
นัดเลข 5ใช่ป่ะสีฟ้า
ครับพระพุทธบาทจำลองนั้น
กดดิกดถอยหลังนี่
ในอดีตนั้นเราก็จะเปิดหันหน้าเข้าหาอุโบสถ
ถอยหลังถอยหลัง โอ้โหของนิวโคตรเร็วเลย
ของนั้นเร็วกว่า
โอ้ นับเดินหน้าดิ
ยกปัจจัยขึ้นส่งนะใส่ชื่อใส่นามใส่บุญ
ได้เปล่า ติดติด
ผู้ใหญ่ที่การปัญจการบดีด้วยร่วมทำบุญต่อแบงค์ต่อวาสนา นะคนมีอยู่แล้ววาสนามีอยู่แล้วตอนนี้เป็นผู้ใหญ่
น้องนิวกดดินิว
ก็ขอให้มีวาสนาต่อไป
กดเลยกดเลย
นะยิ่งขึ้นไป
เอานี้ป่าครับพี่นายแล้วก็น้องเยียต้องไปเมื่อก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไป นะ